ฉันนางสมทรัพย์พรหมสิงห์นะคะ หัวหน้าฝ่ายบริหารราชการประมาณ สามสิบหก ปีนะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีเนาะบรรจุงานครั้งแรกก็วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ครั้งแรกก็บรรจุที่สำนักงานเกษตรอำเภอศรีบุญเรืองนะคะ ระดับหนึ่งนะคะ เงินเดือน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็ประมาณ ห้าหมื่น นะคะ ก็ใช้ระยะเวลา สามสิบหก ปีนะคะ
ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งธุรการ และรับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปที่สำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภู
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ฝ่าทางชีวิตทุกภัยผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง แต่มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ เราสองเคยผ่านชีวิตโดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที่ หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเราหากจะเดินไปทางใดไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน เราสองเคยผ่านชีวิต
ทำงานด้วยความ
โดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อ
อดทนเนาะ มีทั้งทุกข์ทั้งสุขด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากให้น้องๆนะคะ ที่กำลังจะมีความก้าวหน้าในการทำงานนะคะ ก็ขอให้ตั้งใจนะคะ แล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ มันก็ไม่เหนือบากกว่าแรงนะคะ อย่างไหนที่เราทำได้หรือทำไม่ได้เราก็ต้องมี มีท่านหัวหน้า มีหัวหน้ากลุ่มเวลาคอยช่วยเหลือท่านเกษตรอำเภอคอยช่วยเหลือเราให้คำแนะนำเรานะคะ ไม่ต้องไปย่อท้อต่อ ทำต่ออะไรนะการหน้าที่การงานที่เราทำไม่ได้หรือทำไม่ได้ งานไม่เคยฆ่าคนนะคะ แล้วก็คนก็ต้องต่อสู้กับงานด้วย ก็จะมีวันสำเร็จด้วยนะคะ อันนี้ก็ขอฝากน้องๆที่กำลังท้อแท้หรือว่า ใจไม่ค่อยอยากจะทำงานนะคะ ก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจขยันอดทนนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อีกอย่างนึงก็คือต้องมีความรักสามัคคีกันในหมู่คณะ ค่ะ รักทุกคนนะคะ จุ๊บๆค่ะ
นายทองอินทร์ กินรียศ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่ ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปี เจ็ด เดือน จบปริญญาตรีสาขาส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนบ้านหนองเขียด กิ่งอำเภอภูหลวง จังหวัดเลย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเกษตรอำเภอสุวรรณคูหา
สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป
สวัสดีครับ ก็ขอ พูดความในใจ สามสิบเจ็ด ปี สามสิบหก ปี สามสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ ใน แวดวงกรมส่งเสริมการเกษตรของเรานะครับ ถ้าพูดใน เชิงสร้างสรรค์เยี่ยมนะครับขึ้นอยู่กับบุคลากรแล้วก็คนที่ทำงานนะครับ การทำงาน ในระดับจังหวัดนะครับก็ เยี่ยมระดับหนึ่งนะครับนะแต่ ระดับอำเภอก็เยี่ยมอีกระดับหนึ่งก็ขอ ให้ข้อคิดว่าการทำงานน่ะถ้าเราพูดคุยกันประสานงานกัน บ่อยๆนะครับ เราจะได้ผลงานที่ดีเยี่ยมแล้วก็ได้ใจ นะครับโดยเฉพาะเกษตรกรนะครับเราจะได้รู้ว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับ กรมส่งเสริมของเรานะครับ อีกอย่างหนึ่ง การทำงาน ถ้าเราเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่วันหยุด ขอบอกเลยว่า กรมส่งเสริมการเกษตรของเราเนี่ยนะเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภูเกษตรอำเภอสุวรรณคูหาเนี่ยนะ มันจะไปไม่รอดนะครับภาพพจน์ลบหมดเลยนะครับ ก็มีบางอำเภอนะครับที่ทำงานวันเสาร์อาทิตย์ ผมขอชื่นชมนะครับ ขอให้เจ้าหน้าที่ของเราทุกคนเนี่ยนะครับนะ วันเสาร์วันอาทิตย์ไม่ใช่วันหยุดนะครับเขาไม่ได้เขียนไว้ครับก็ให้ครับขอให้พวกเราคำนึงถึงตรงนี้นะครับก็ขอให้ทุกคน มีความมุ่งมั่นและตั้งใจสร้างสรรค์ สำหรับเพื่อกรมส่งเสริมของเราสุดท้ายก็คือเป้าหมายก็คือ เพื่อให้เกษตรกร ได้อยู่ดีกินดีลืมตาอ้าปากได้ตามปณิธานของดร.ทำนองสิงคารวานิช บิดาแห่งกรมส่งเสริมการเกษตรของเรา ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะเพื่อรุ่นน้อง ที่จะสานต่อนะครับแล้วก็ให้ข้อคิดว่านะที่ผ่านมาเป็นยังไงนะครับประสบการณ์รุ่นพี่ที่ผ่านมาเราต้องสืบสานต่อเพื่ออะไรครับเพื่อตัวเราจะได้สุดยอดและ เยี่ยมจริงๆนะครับนะสุดยอดนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับนะ ขอให้โชคดีทุกคน
หากเธอจะทิ้งกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่ฝืนใจใคร ก็คง
ต่อจากนี้คงไม่มีเธอกับฉัน สุดท้ายแล้วเราก็คงต้องจากกัน เรื่องราวในวันพรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปแค่ไหน จะพบอะไรไม่รู้ฉันเองยังหวัง แต่สิ่งที่รู้ตอนนี้คือใจ ของฉัน ไม่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ เสมอ เมื่อนึกถึง
นายสมัย เพียสังกะ เกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่ ที่จังหวัดชัยภูมิ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการสมรส สมรสเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีบุตรสองคน ประวัติการรับราชการ รับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ สำนักงานเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง โดยรับผิดชอบตำบลนากอก ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาการรับราชการ สามสิบแปด ปี สาม เดือน
คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ ความรู้สึกว่ารักที่ฉันมีต่อเธอ จะเก็บไว้เสมอไม่ว่านานเท่าไร และหัวใจ จะรอไม่ว่าเราจะได้พบกัน อีกไหม